ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็เป็นยามว่างอีกวันหนึ่งนะฮะที่ผมจะได้มาทำรถตัวเอง นะครับ รถคันนี้เป็นรถ Neta V นะครับ คือวันนี้ผมจะมาทำการติดตั้งตัว ตัวดิจิตอลนะฮะตัววัดโวลต์มิเตอร์ เป็นวัดกระแสของของตัวแบตเตอรี่ ที่อยู่กับหน้ารถนะฮะ ของตัวรถคันนี้นะครับ มันจะมีลูกเล็กๆอยู่อยู่ลูกหนึ่งอยู่ที่ อยู่ที่หน้ารถฝั่งซ้าย นะครับ ก็คือ เอ่อช่วงที่เราขับรถเนี่ย ถ้าเราไม่ติดตัวนี้เนี่ย เราจะไม่รู้เลยว่า สภาพแบต ค่าความเสื่อมนี้เป็นยังไง นะครับ คือถ้าถ้ามันไปดับกลางทางเนี่ย มันก็จะลำบากนะฮะมันก็จะมี ค่าใช้จ่ายก็คืออาจจะต้อง ให้รถเนี่ยมายกนะแล้วก็ไปที่ศูนย์ แต่ทีนี้สาเหตุที่ที่ผมติดตัว ตัวดิจิตอลนะตัววัดไอ้วนวนของตัวแบตเนี่ย เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเพราะเนื่องจากว่าเวลาเราขับรถเนี่ยเราจะได้ทราบสถานะว่า ตอนที่มันชาร์จเข้าชาร์จออกเนี่ยตอนที่ไฟมันชาร์จเข้าแบตเนี่ยมันประมาณ วนนี่มันประมาณเท่าไหร่นะครับ ค่าโวลต์เนี่ยมันควรจะอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ โวลต์ นะครับโดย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 มาตรฐาน นะครับ แต่ถ้าเราเปิด on ปกติเนี่ยค่าโวลต์มันจะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง โวลต์แต่ถ้ารถมันมันเริ่มวิ่งหรือว่าพร้อมที่ ออกตัวเนี่ย มันจะต้องชาร์จแบตให้ ให้กับแบตเตอรี่ลูกเล็ก ของคันนี้นะฮะค่าโวลต์มันจะต้องเพิ่มขึ้นนะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ โวลต์ นะฮะโดยมาตรฐานแล้วนะครับ นี้ ผมก็ทำการ คือส่วนตัวผมเนี่ยผมจะเอาตัว ตัวดิจิตอลตัววัดโวลต์มิเตอร์เนี่ยติดตรงนี้นะมันจะได้ดูง่ายนะครับ หรือว่าเพื่อนๆสะดวกจะติดตรงจุดไหนก็ได้นะก็ได้ก็ได้หมดนะครับ ขอให้สายมันถึง นะผมก็ อันนี้ผมแกะ อันนี้ที่ที่ผมถอด ยางขอบประตูเนี่ยเพราะเนื่องจากว่า ผมจะแกะไอ้ตรงฝาข้างตัวนี้ออกมานะฮะคอนโซลข้างตัวนี้แกะออกมาอันนี้อันนี้ผมแกะออกมาเรียบร้อยนะฮะมันจะมีจุด จุดตัวนี้เล็กๆนะฮะที่สามารถเอา อะไรงัดงัดออกมาได้เบื้องต้นนะแล้วก็ค่อยๆงัด นะ งัดออกมา คือถ้าเพื่อนๆมีอุปกรณ์ตัวนี้นะฮะมันก็จะช่วยได้เยอะนะฮะเพราะตัวนี้เนี่ย มันมันไม่สร้างความเสียหายของของตัวคอนโซลตรงนี้นะก็ ให้งัดเอานะงัดออกมา กิฟมันจะแน่นนิดนึงนะฮะ อุ้ย หลุดเลย <laughs> เนี่ยนะกิฟมันจะอยู่ประมาณนี้นะฮะ กิฟอยู่ประมาณชิ้นแค่นี้แต่มีกิฟอยู่ ห้าตัว นะครับ อันนี้ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมันแกะออกมา ยาก นะครับ เนี่ยนะฮะ มันก็จะเจอข้างๆตัวนี้นะครับผมก็จะเอาสายตัวเนี้ย สอดเข้าไป ตรงข้างบนเนี่ยนะฮะให้สายมันโผล่ข้างบนนี้นะ สายออกมา พอตัวดิจิตอลของผมเนี่ย มันจะมีสาย สองเส้นนะฮะผมก็จะเอาลงมาเพื่อเก็บสาย นะฮะแล้วก็ เพื่อให้ไฟเลี้ยงนะฮะไฟเลี้ยงสิบสองโวลต์ผมจะ ซื้อตัว โอ บี ดี มาแล้วนะฮะ โอ บี ดี โอ บี ดี ก็คือตัวด้านล่างตัวนี้นะมันจะวัด เอ่อ มันจะมีไฟเลี้ยงออกมานะฮะในตัว โอ บี ดี เนี่ยถ้าซื้อเซตของมันเนี่ย เขาจะต่อเป็นสัญญาณขั้วบวกขั้วลบมาให้นะฮะ อาจจะมืดนิดนึงนะฮะ เนี่ยนะฮะปลั๊ก เอออยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่เนี่ยนะฮะปลั๊ก โอ บี ดี เนี่ยฮะมันจะอยู่ ฝั่งคนขับนะฮะผมจะ อันนี้ผมซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะคือปลั๊ก โอ บี ดี เนี่ยมันจะมีแค่ขั้วบวกขั้วลบนะฮะแล้วก็เสียบตรงนี้ให้ไฟมาเลี้ยง กับตัวดิจิตอล นะฮะ ของผมนะฮะ หรือว่า เพื่อนๆจะไปต่อที่จุดบุหรี่ก็ได้นะครับ หาคือเราหาสัญญาณไฟสิบสองโวลต์นะให้ไฟมาเลี้ยงตัวดิจิตอลให้มันติดนะครับ แต่ของผม จะเอ่อจะเสียบกับตัวชุด โอ บี ดี ตรงนี้นะฮะ เนี่ยนะชุด โอ บี ดี ที่ผมซื้อมานะครับ ถ้าเราซื้อตัวนี้มาเนี่ยมันก็หาสามารถเอาไฟเลี้ยงกับตัว ตัวดิจิตอลตัววัด วัดแบตตัวนี้ได้เลยนะฮะไฟมันก็จะติดนะครับ เพราะว่าที่มันเสียบมานี่มัน มันจะเป็นปลั๊กเล็กๆนะฮะ เป็นขั้วบวกขั้วลบนะฮะ เราก็มาต่อ ต่อกับมันได้เลยนะฮะ ปลั๊ก โอ บี ดี นี่มันจริงๆเนี่ยที่มันมีหลายๆพินเนี่ย แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะต่อแค่สองพินนะฮะ เป็นไฟสิบสองโวลต์กับ สายกาวนะชุดชุด ขั้วบวกขั้วลบนะครับ เวลาไฟมันติดนี่มันตัวนี้มันก็จะติดให้นะ แล้วก็ เขาจะมีตัวชุดฟิวส์มาด้วยนะฮะ กัน ช็อตหรือว่าอะไรตัวเนี้ยตัวฟิวส์ตัวนี้มันก็ จะได้ทำการตัดให้นะครับ คือชุดนี้ผมสั่งซื้อ มาจากนำเข้ามาจากจีนนะครับผม นะ คือถ้าเพื่อนๆ สนใจหรือว่าจะซื้อแบบผมนี้ก็สั่งซื้อได้หาซื้อได้โดยทั่วไปนะเป็น Lazada ทาง Shopee ก็มีนะครับ อันนี้ไม่ยุ่งยากครับถ้าเรามีอุปกรณ์ครบ ซื้อของครบเนี่ย แล้วก็แค่ เอามาตัดต่อแล้วก็ เอามา เชื่อมติดกันนะครับแล้วก็พันสายให้มันเรียบร้อยนะครับ พันสายไฟ ชุดนี้ผมซื้อมาไม่ถึงสองร้อยนะ ไม่ถึงสองร้อยก็ประหยัดดีนะครับ ตัวนี้มันจะช่วยได้เยอะก็คือ เราจะได้ไม่ต้องลุ้นว่าเวลาเราขับรถไปแบตถ้าแบตมันเสื่อมเนี่ยมันก็คือรถรถมันไม่ติดเลยนะ เราต้องขึ้นยานแม่อย่างเดียวให้มารับนะครับ อันนั้น มันจะเสียค่าใช้จ่ายสูงมากนะครับ ถ้าเราติดมาติดมิเตอร์เนี่ย ตรงนี้เข้าไปเนี่ยตัวดิจิตอลตัวนี้เข้าไปเนี่ย มันจะช่วยบอกสถานะได้ตลอดเวลานะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองมาลองเสียบกันดูเลยนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ คือสรุปแล้ว ไอ้ ไอ้ตัวช่องที่ที่ผมบอกผมจะเอาสายไฟ ยัดลงไปนะฮะ คือมันมันติดตรงช่องแอร์ข้างในนะครับมันไม่มีรูสามารถออกข้างๆได้นะครับผมก็ต้องเอา เอามาสอดตรงนี้แทน นะครับ เนี่ยฮะยัดสายไฟเข้าไปให้มันโผล่ตรงนี้นะ แล้วก็ตัว ไอตัวปลั๊ก โอ บี ดี นะฮะ ผมก็เสียบอยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะฮะเสียบอยู่ด้านล่างตรงนี้นะฮะ แล้วก็สายไฟมาโผล่ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะได้ทำการ ใส่ชุดหางปลา นะครับ ประกบกันนะครับ แล้วก็ สายไฟหลังจากต่อเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็จะใส่ไฟยัดยัดเข้าไปข้างๆข้างในเนี่ยนะมันจะได้เอาฝาปิดได้ มันก็สามารถซ่อนสายไฟไว้ข้างในได้ นะครับเนี่ยนะ นี่ผมทำหางปลาเพื่อที่ว่า เวลาถอดเข้าถอดออกมันจะได้ง่ายนะครับผม เนี่ยแบบนี้ หรือว่าเพื่อนๆจะใช้แบบ ตัดต่อเอาก็ได้นะครับพันสายไฟเอาแล้วก็ใช้สกอตเทปพันสาย สายไฟ หรือไม่ก็ทำเป็นหางปลาแบบผมก็ได้ นะครับ แล้วก็ไอตัวชุดไอตัว ตัวดิจิตอลตัวนี้นะฮะ ผมก็จะเอา กาวสองหน้านะครับ แปะไว้แบบนี้นะครับผม นะมันก็จะได้จะได้ติด อันนี้มัน ไม่ไม่ไม่ทำลายตัวรถนะฮะผมก็จะติดแบบนี้เลยนะครับผม อันนี้คือหลังจากที่ผมติดตั้งไปแล้วนะฮะเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ จะติดแบบนี้นะครับ ตะกี้ไฟมันติดแล้วดับไปนะฮะ พอดีผมตั้งค่าให้มันดับอัตโนมัตินะครับผม แล้วก็ สายไฟผมก็ตัดต่อเป็นแบบนี้นะ หลังจากที่ผมใช้หางปลาเสียบเข้าไปนะฮะมันก็มีแค่สองขั้วนะครับ ก็เหลือเอาสายไฟ ยัดเข้าไปข้างในนะครับ นี่ผมจะใช้ ตัวเคเบิลนะฮะเคเบิลรัดสายนะครับ เอามา ให้มันติดอยู่กับโครง ข้างในนี้นะฮะ เก็บสายให้มันเป็นระเบียบ นะฮะ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาเซตเซตค่าตัว ตัวดิจิตอลตัวนี้กันนะครับ นี้ผมยังไม่ได้สตาร์ทรถนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะลองเปิดตัวนี้ดู นี่นะฮะ มันจะโชว์อยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดเก้า นะฮะ สิบสองจุดเก้า แบตมันจะเหลือ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สิบสองจุดเก้า อันนี้ก็ถือว่า แบตสถานะมันใช้ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวเวลาผมจะลอง ลองสตาร์ทรถดู นะครับ ว่าแบตมันจะค่าโวลต์เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่า นะครับ อันนี้ผม ออนรถเรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยวเรามาดู ค่าโวลเตจกันค่ากระแสนะว่ามันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับผม เนี่ยนะ แบตมันจะร้อยเปอร์เซ็นต์ทันทีนะแล้วก็แบตนี้มันผมเฉลี่ยไป มันขึ้นประมาณ สิบสี่โวลต์แล้วกันนะครับมัน สิบสามจุดเก้า นะแล้วอันนี้มันร้อยเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าแบต ของผมนี่ตอนนี้รถมันใช้มา เอ่อประมาณปีปีหนึ่งแล้วนะปีหนึ่ง แบตมันก็ยังไม่เสื่อมนะสภาพมัน ยังสามารถชาร์จชาร์จไฟ แบตหลักเนี่ยสามารถชาร์จไฟลูกเล็ก ได้เต็มอยู่นะครับค่าเปอร์เซ็นต์มันยังไม่ลดลงนะแล้วค่าโวลต์ก็ ประมาณสิบสี่โวลต์นะครับ คือเราติดตรงนี้มันจะดีนะฮะเพราะว่าเรา เวลาเราเดินทางไกลหรือใช้บ่อยๆเนี่ยบางครั้งเราเราไม่รู้ว่าสถานะของแบตลูกเล็กเนี่ยเป็นยังไงนะฮะ ทีนี้เรามาดูการตั้งค่ากันนะครับผม คือแบตรถคันนี้เนี่ยมันเป็นแบตแห้งเป็นแบบตะกั่วนะครับ แล้วก็ไปที่ค่าเสร็จ กดค้างไว้นะครับ เนี่ยนะ ก่อนหน้านี้ผมตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ค่า P นี่เป็นค่าสำหรับแบตตะกั่ว สิบสองโวลต์นะมันมี สิบสอง อ๋อ ข้ามไปแล้ว นี่นะสิบสองโวลต์ยี่สิบสี่โวลต์นะ แบตลูกนี้มันสิบสองโวลต์นะเราก็ตั้งไว้สิบสองโวลต์นะ อันนี้ก็เป็นแบตสำหรับลิเธียมนะครับแล้วก็ข้ามไปเพราะรถคันนี้ไม่ใช่แบบลิเธียมนะ แล้วก็เป็นแบบฟอสเฟตนะครับ อันนี้ก็เป็นค่า หน่วยของค่าโวลต์นะฮะ หน่วยของค่าโวลต์นะฮะก็คืออย่างสมมติ สมมตินะฮะหน่วยตัวนี้มันค่ามันหลักร้อยนะฮะเราก็สามารถเซตค่าเป็น เป็นหลักสิบได้ นะครับผมตัวนี้เราก็ไม่ต้องยุ่งมันนะครับผมไม่ได้ปรับอะไรเลยผมก็จะ skip ข้ามไป นะอันนี้ผมก็ ตั้งไว้ on นะฮะว่าให้หน้าจอ display ตัวนี้เนี่ยมันดับประมาณเท่าไหร่ กี่วินะ ผมเปิด on ไว้ก่อนนะครับผมตัวนี้ แล้วก็ อันนี้เป็นค่ากระแสนะที่ที่ตัดว่าจะให้ มันเตือนกี่โวลต์นะฮะผมตั้งไว้สิบ สิบโวลต์นะมันก็จะเตือนให้นะครับ แต่นี้แบตสถานะปัจจุบันนี้มันอยู่ที่ประมาณสิบสี่โวลต์นะครับ ถ้ามันเหลือสิบโวลต์เมื่อไหร่มันก็จะ มันจะเตือนให้นะฮะว่าแบตตัวนี้มันเริ่มเสื่อมสภาพแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ ตั้งเป็น on ไปแล้วกันนะครับ เป็นการ on นี้เป็นการเข้าใจว่าเป็นการดับหน้าจอของดูตัว display ตัวนี้นะฮะ นี่นะครับ <laughs> ตะกี้มัวกดไปกดมา ลืมไปว่ามันจะให้กลับมาหน้าจอปกตินี้ทำยังไงนะครับ ก็คือกดค้างไว้นะครับ อันนี้มันก็ อันนี้มันจะมันจะดับไวไปนิดนึงนะครับ คือถ้ามันดับเนี่ย หน้าจอดับเราก็สามารถเปิดได้เลย นะ มันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งเพราะว่าเวลาเราขับรถกลางคืนเนี่ย มันจะได้ไม่แยงตานะครับ เวลาเวลาเราต้องมันดับ เราต้องการจะดูแล้วก็เปิด on นะมันก็จะ off อัตโนมัตินะครับผม โอเค โอเคครับ ผมก็ขอจบคลิป การติดตั้งตัวดิจิตอลตัววัด เอ่อ voltage ของแบตเตอรี่ ของรถ Neta V เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบรบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ